รุ่นนั้นโดน
รุ่นใหญ่โดน
ใช่
สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายนี่วันนี้วันนี้จะโชว์ฝีมือ
บุคลิก
ตำมะละกอจ้าตำมะฮุ่งจ้า
เป็นคนแบบเนี้ย
นี่จ้ะ
เฮฮาสนุกสนานอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
เอาเส้นเล็กหรือเอาวุ้นเส้นมาลวก
character ของ
เอาเส้นเล็กเนอะ
ค่อนข้าง ซีเรียสตลอดเวลา มันก็ยากเหมือนกันตอนในกองก็ต้องมีสมาธิเราอยู่หน้าสองคนเล่นกันสองคนจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่
ค่ะ หนวดหลุดตลอด
เออคือคือผมใส่เอฟเฟกต์หนวดนะเอฟเฟกต์หนวดนะมันก็แบบไม่ได้ไม่
ส้มตำยายนิด
พริก พริกกี่เม็ดคะ
พริกแห้งเก็ดพริกพริกแห้งเก็ดพริกสดค่ะ
อ่า
ว้าว
<laughs> ตาลทราย
ตาล
ผงคุณชู <laughs> ผงคุณชู ใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่ปลาแดกสดปะ
ปลาแดกสดมีแต่น้ำ
ใส่น้ำ
แต่กินตอนเบิดแล้ว
โอ้ก็ใส่น้ำก็ได้ใส่ไว้ใส่น้ำ
จะฉีกไปหมดแล้ว
เดี๋ยวมันสื่อมันมันนี่บ่ปลานี่ก็ได้
สั่งในแอปต่อต่อมี
แต่ผมก็แซ่บที่เขาเพิ่ม
ในน้ำสดด้วย <laughs> มะเขือเทศ <laughs> มะนาว
โอ้ยไม่เงี้ย
ลวกเส้น
เส้นเล็กเส้นเล็กเส้นเล็ก ตอนนี้ใส่นิดนึงนะ
<laughs>
ไหนกันยัง
อื้อหือ
ฮะ
ใส่มะละกอ
ไม่เผ็ดเหรอ
<laughs> ใส่มะละกอไปเลย
เผ็ดไป
บ่เผ็ด <laughs> บ่เผ็ดว่าซั่น ใส่ปาปายาปอกๆลงไป สูตรใครสูตรมัน
เส้นเป็นไง
โอ้เส้นเละแล้ว
กินไป
สุกแล้วสุกแล้ว <laughs> มาเด้อ ไปแล้วบ๊ายบายจ้า